พรีวิวฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้ายวันที่ สอง คู่เอกประจำวันและประจำรอบนี้ที่สนามอันเบสสเตเดียม สิงโตคำรามอังกฤษที่รอบ สิบหก ทีมฟอร์มเฉียบถล่มเซเนกัล สามประตูต่อศูนย์ จะลงปะทะกับตาไก่ฝรั่งเศส ที่ฟอร์มสวยไม่แพ้กันสอยโปแลนด์ สามประตูต่อหนึ่ง ความพร้อมของทั้งสองทีม แกเรต เซาเกตกุนซือของทัพสิงโตคำราม เกมนี้จะไม่มีเบนไวท์ที่ถอนตัวด้วยเหตุผลส่วนตัว เจมส์แมดดิสันและคัลลัมวิลสันมีปัญหาความฟิตแต่พอมีข่าวดีอยู่บ้างเมื่อราฮีมสเตอร์ลิงที่กลับไปดูแลครอบครัวที่ถูกปล้น เดินทางกลับมาแคมป์เรียบร้อยแล้ว เกมนี้คาดว่าทีมจะเน้นชุดเดิมในระบบ สี่ สาม สาม จอร์แดนพิกฟอร์ดเฝ้าเสา กองหลัง สี่ คน ไคลวอลเกอร์ จอห์นสโตน แฮร์รี่แม็กไวร์ และลุคชอ กลางสนามใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ดีแคนไลท์และจูดเบลลิงแฮม ปล่อยให้บูคาโยซาก้า แฮร์รี่เคน และฟิลโฟเดนเป็นสามประสานในแนวรุก ด้านฝรั่งเศสของกุนซือดิดิเย่เดชอง วันนี้สภาพทีมถือว่าพร้อมรบมากๆไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลย ทีมจะมาในระบบเก่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง อูโกยอริสเฝ้าเสา กองหลังจากขวาไปซ้าย คุสคุนเด้ ราฟาเอลวาราน ดาโยอุปาเมกาโน และเตโอแอกดองเดส กองกลางตัวรับสองคนเป็นหน้าที่ของโอเรเลียนชูอาเมนีจับคู่กับอาเดนลาบิโอ โดยมีอุสมานเดมเบเล่ อองตัวกิสมัน คีริยานเอปาเป้ที่นำดาวซันโวหลังยิงไปแล้ว ห้า ประตู และโอลิเวเย่ชีรูดาวยิงสูงสุดของชาติที่ ห้าสิบสอง ประตูเป็นตัวทีเด็ดของทีม วิเคราะห์เกมคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีมากๆ เรียกว่าเป็นบอลสามหน้าเลยก็ว่าได้ โอกาสชนะเสมอแพ้ทั้งสองทีมมีพอๆกันเลย เกมนี้พูดตรงๆเดายากจริงๆ โอกาสที่ เก้าสิบ นาทีจะกินกันไม่ลงมีสูง งานนี้อาจจะลากยาวไปหาผู้ชนะในการยิงจุดโทษเลยทีเดียว อีกคู่ในวันเดียวกันที่แข่งขันในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา โปรตุเกสอาจฟอร์มดุถล่มสวิตเซอร์แลนด์ หก ประตูต่อหนึ่ง แต่โมร็อกโกก็เหนียวแน่นมากๆ คลีนชีท สาม จาก สี่ เกมที่ลงสนามในทัวร์นาเมนต์นี้ เมื่อวานบราซิลก็ล่วงมาให้เห็นแล้ว บอลโลกหนนี้พลิกล็อกได้ตลอด ดูแล้วคู่นี้ก็น่าจะลากยาวไปถึงต่อเวลาอีกคู่